ครับผมตอนนี้ก็เราชาร์จมา 55 นาทีนะครับ แบตจาก 27 ขึ้นมา 92% เป็นระยะทาง 334 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางถึงบ้านผมเนี่ยมันประมาณ 338 แน่นอนว่ามันไม่น่าจะถึง ทีนี้เราอาจจะต้องแวะชาร์จกันอีกรอบที่ PT ห้วยบง แถวๆสระบุรีนะครับ เป็นของ Elex by EGAT โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะตีกลับกรุงเทพเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ปตท.ราชภัฏเพชรบูรณ์ เป็นน่าจะเป็น PT Station Plus ที่แรกอะในละแวกนี้ที่เปิด
Head northwest, then
นะครับ
turn right.
ก็บรรยากาศนะครับ มี2คันชาร์จอยู่นะ โอเค เดี๋ยวตีกลับเลยครับ เจอกันอีกทีก็นู่นเลย Elex PT ห้วยบงสระบุรีครับผม ครับก็ตอนนี้มาถึงที่ PT ห้วยบงนะครับ จะเจอรถที่ชาร์จอยู่ก่อนหน้านะ เราก็ต้องรอคิวนะครับ เพราะว่า ของเขาเนี่ยจะเป็น walk in กับ จอง แต่จองเนี่ยต้องอยู่ใน รัศมีไม่เกิน 30 กิโลเมตรนะครับ ถึงเราจะจองได้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้เราต้องรอ ให้ คันใดคันหนึ่งเสร็จก่อนนะครับ ก็ดูแอปพลิเคชันไปก็ได้นะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาทั้งหมด 227 กิโลเมตร จากปตท.ราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาชาร์จที่ Elex by EGAT ของที่ PT ห้วยบง ตรงเส้นที่จะเข้าสระบุรีนะครับ ขาเข้าไปกรุงเทพครับ ตอนนี้ SOC อยู่ที่ 22% เลนส์อยู่ที่ 79 นะครับ ไม่พอถึงบ้านนะครับ โอเค 22% เดี๋ยวเราจะไปชาร์จกันนะครับ ชาร์จไป จาก 22% นะ ขึ้นมาเป็น 76% ภายใน 30 นาทีนะครับ ก็ได้ระยะทางเพิ่มมาเป็น 276 กิโลเมตร ทีนี้ก็ สบายแล้วครับ พอกลับบ้านแล้ว ครับ อันนี้จะมาพูดถึง บั๊กของซอฟต์แวร์ใน MG4 Electric นะ ก็ ผมว่าหลักๆที่ผมเจอนะครับ ก็จะมีเรื่องของการที่ว่าเราต้องตั้งค่า เรื่องของ เปอร์เซ็นต์การ regen หรือว่ารูปแบบการ regen นะครับ ใหม่ทุกครั้งเนาะ แล้วก็รวมถึงพวกระบบ lane keep นะครับ หรือว่าระบบ ช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ เราต้องตั้งค่าใหม่ทุกครั้งเลยนะครับ เวลาที่เราขึ้นรถมา แม้กระทั่ง ระบบในเรื่องของ การหมุนเวียนอากาศนะครับ คือรถคันนี้มันหนาวมากนะครับ คือเราตั้ง 27 28 หรือ 30 เนี่ย มันแทบไม่ได้ต่างกับ25 หรือ 24 23 เลยนะครับ แต่พอเราไปตั้งให้มันเป็น auto ใช่ไหมครับ แล้วในเรื่องของอุณหภูมิใช่ไหมครับ เราตั้งเป็น 27 เนี่ย อยู่ดีมันก็จะเปิดเอาอากาศข้างนอกเนี่ยเข้ามาหมุนเวียน ซึ่งมันจะ reset เป็น default ทุกครั้ง นะครับ ซึ่งเราสามารถ ไม่ต้องการให้มันเอาอากาศข้างนอกมาหมุนเวียนเนี่ย เราก็ต้องมาปรับที่ตัว หน้าของระบบปรับอากาศอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมันต้องทำใหม่ทุกครั้งเวลาเราดับเครื่องหรือว่าดับระบบอะเนาะ อันนี้ก็เป็นบั๊กอย่างหนึ่งนะที่ผมว่ามันไม่โอเคนะครับ คือฟอนต์ก็อ่านยากเนาะแล้วต้องมาเซตก่อนที่จะออกรถ หรือถ้าเราลืมเราเซตตอนที่ขับรถมันก็จะอันตรายอีกนะครับ รวมถึงระบบ ช่วยเหลือ ของเขาอะครับ ที่เป็นพวก นี่นะเป็น ระบบช่วย lane keep นะครับ ซึ่งมันแปลกมากนะ คือเวลาที่ว่าเรา ดับเครื่องเราเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะติดขึ้นมานะครับไอ้ตัวเนี้ย คือเวลาที่เราเจอเส้นถนนเนี่ยพวงมาลัยมันจะดึงปัดดึงเป๋อย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ พยายามให้รถเนี่ยมันอยู่ในเลนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นอาการที่มันไม่ควรมีเลยอะ แล้วเราต้องมาปิดเองทุกครั้งครับ เวลาที่เราไม่ต้องการอะ แทนที่มันจะปิดแล้วปิดไปเลยอะครับ ไม่ได้ ส่วนระบบ Adaptive Cruise Control กับไอตัว Auto Steering เนี่ยครับ ก็แปลกนะครับ คือเส้นจราจรเนาะเห็นอยู่นะครับ เวลาที่เส้นจราจรเนี่ย บางเส้นมันไม่ชัด หรือเป็นเส้นปะอะไรเงี้ย เราตั้งไว้อยู่ดีมันแถออกไปเลยนะครับ หรือบางที มีเส้นก็จริง แต่มันเห็นรถไหมเห็น แต่มันระยะระหว่างรถกับตัวเส้นเนี่ย มันห่างน้อยไปอะครับ คือมันพยายามจะคีปให้เราอยู่ในเลน แต่มันลืมไปว่า เราก็มีโอกาสกระจกหรือข้างรถเราจะไปเบียดรถที่อยู่ในเลนอีกเลนหนึ่งได้ นะครับ มันก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ทำให้เราต้องขืนสู้กับมันตลอดอะ สมมุติว่ามันจะดึงให้อยู่ในเลน มันก็แถออกไปจะไปโดนรถด้านข้าง เราก็ต้องฝืนดึงกลับมานะครับ ดึงให้มันอยู่ในเลน มันก็กลายเป็นว่า บางจังหวะมันก็ดีที่ว่าไม่มีรถวิ่งตรงยาวๆ อย่างเช่นมอเตอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ย แต่บางจังหวะที่ว่าถนนไม่ได้ดีมาก เส้นไม่ได้ชัด รวมถึง มีรถเยอะ รถหนาแน่นอย่างเงี้ย ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ครับ ก็ต้องพยายามแบบโฟกัสกับการขับหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าให้มาดีไหมระบบให้มาดีนะ ทุกอย่าง ค่อนข้างครบ แต่ครบในที่นี้มันใช้งานแล้วมันโอเคไหมอะครับ หมายถึงว่ามันรู้สึกดีไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คือ เหมือนประสิทธิภาพมันไม่ได้เต็ม 100%อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงความยากง่ายในการใช้งาน การ setting อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ตรงนี้ไปปรับปรุงนะ ตัว ไม่ว่าจะเป็น UI หรือว่าเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ เนี่ย ยังมีข้อบกพร่องเยอะนะครับ ผมว่านะ อย่างที่บอกไป อันนี้หลายคนอาจจะเจอมากกว่าผมก็ได้นะ คือผมขับมาก็เจอประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่า ปรับตัวอีกสักหน่อยก็พอจะชินกับมัน แต่ถ้าอยากให้แก้ไขอัปเดตไปเลยก็ดีนะครับ มันจะได้จบๆไป <laughs> หรือรุ่นหน้าพัฒนาให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ perfect นะ ตอนนี้รถมันเกือบจะดีแล้วแหละ แต่ว่ามันติดแค่เรื่องพวกนี้ครับ เรื่องซอฟต์แวร์ เรื่องสมรรถนะการขับขี่มันดีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ อีกอย่างก็คือไอ้หน้าจอตรงเนี้ยครับ ตรงหลังพวงมาลัยเนี่ย มันโคตรสว่างเลย คือมันสามารถปรับ brightness หรือความสว่างได้ต่ำสุดนะครับ มันขึ้นมา 3 ขีดอะ คือมันปรับได้แค่เนี้ยนะครับ ก็คือ ลงสุดได้แค่ถึง 3 ขีด ไม่สามารถลงเป็นขีดเดียวได้นะครับ ก็โอ้โห เป็นบั๊กอย่างหนึ่งนะผมว่า <laughs> แทนที่จะปรับได้ถึงลงสุดนะ นี่โคตรแยงตาเลยอะขับไปก็แบบสว่างมากจ้าเลย ครับก็ ถึงบ้านแล้วนะครับ สรุปทริป อันนี้จากเพชรบูรณ์นะ จากราชภัฏวิ่งมา 331 กิโล ใกล้เคียงกับที่ เราดูใน map นะครับ ก็ขากลับเนี่ยซิ่งหน่อย consumption ก็จะประมาณนี้นะ 14.5 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร ต่างจากเดิม ก็ประมาณ 1 กิโลวัตต์อาว ต่อ 100 กิโลเมตรเองนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันแบบน่าเกลียดนะ average นะครับ เพราะว่า บางช่วงผมก็ช้านะครับ เพราะว่ามัน ด้วยเส้นทางด้วยอะไรเงี้ยรถเยอะ นะครับ ก็สรุปตอนนี้จากที่เมื่อกี้อยู่ Elexa ล่าสุดนะครับ แบตอยู่ที่ประมาณ 77% นะครับ เราก็ SOC ที่บ้านอยู่ที่ 48% พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะชาร์จ AC ที่บ้านนี่แหละ ทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวเดินทางกันอีก ก็สรุปทริปวันนี้เดินทางทั้งหมด 660 กิโลเมตร เรื่องการชาร์จไฟกี่รอบราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนะครับ แต่โดยรวมก็คือว่า อัตราการกินไฟเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับ MG4 Electric One Day Trip นะครับ